เราขอเราเขาเราขอเราเขาที่หนึ่งบาท ตอนนี้เขาให้เราแค่ยี่สิบห้าสตางค์พวก พี่น้องทุกคนรับได้ไหมครับ ยี่สิบห้าสตางค์ยังไม่รู้ว่าจะให้เราเมื่อไหร่ ยังจะต้องเสนอเข้าไปที่บอร์ด แต่ที่บอร์ด
แล้วก็ครม.เขาไปตัดสินใจถ้าเขาจะเพิ่มคุณเขาต้องชดเชยมาพอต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 กอตค
ให้กับท่าน
ท่านประธานครับ
ถูกไหมครับ
ที่พวกผมมาขอเนี่ยสสคเป็นรัฐะ
เออ
รัฐมีหน้าที่อะไรล่ะครับก็ต้องดูแลท่านจะไปอิงแต่กำไรกำไรกำไร
ต้องเข้าใจ เออมันไม่ถูก
ท่านจะขึ้นท่านก็บอกว่ากลัว
การขึ้นนมก็ได้อธิบายไปแล้วว่า มันเป็นเรื่องของรัฐบาลเรื่องของบอร์ดบิลบอร์ดไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของอสค แต่ผมในฐานะเป็น ประธานของอสคนะครับก็จะนำเรื่องนี้ไปเสนอและพูดจากผู้ใหญ่ให้นะครับเพราะว่าการ
คุยกันอ่าต่อรองการเรียกร้องกันเพราะมีน้องไม่ผิด นะครับมีสิทธิ์เรียกร้องแต่ขั้นตอนการพูดคุยเจรจาออกมาเนี่ยมันเป็นบรรยากาศที่ แน